พี่น้อง ข่อยยกไอ้กระถางไอ้บักพริกเข้ามาในบ้าน มันเหี่ยวมันลวกแล้วแหม ข้างนอกติดลบ2 องศา มันสิรอดให้ข่อยบ่นี่ ข่อยตัดกิ่งมันออก เดี๋ยวสิเอาดินมาใส่อีก มันสิรอดหน้าหนาวบ่ ถ้าเบิ่งเด้อ ข่อยสิให้มาลองเบิ่ง ดกดกเบิ่ง ตัดออก ต้นบักกะเทศ หัวขิงไคก็เหมือนกันนี่ หกไร่ก็พี่คิดก็ได้แล้ว แล้วข่อยสิมาตัดใบมันออกก่อน พี่คิดแล้วเริ่มจ่มให้ข่อยแล้ว โอ้ย ต้นไอ้ดอกวาสนาก็ต้องหากระถางมาใส่ให้ใหม่ ให้มันสูงๆ กว่านี้อีกแหละ เฮ็ดไอ้ผัดเผ็ด แกงไก่ป่ามื้อนี้ อันนี้คือดอกกุหลาบข่อยนี่ ติดบ่น้อนี่เนาะ ติดบ่น้อ ดอกอิหยังก็ ดอกคือหวานสี่ทิศนี่ กำลังแตกตะเมาะตะแมะกันมา เบี้ยบักเขือข่อยพี่น้อง โอ้ย มันคือลวกของข่อย โอ้ ตาย ตาย มันลวก ก็เป็นจั่งซั้นวะ โอ้ยเนาะ ข่อยสิจั่งใดข่อยสิรอดนี่ข่อยเนาะนี่นะ ต้องเปลี่ยนดินให้เนาะนี่เนาะ โอ้ย จะแม่นทรมานจิตใจข่อยหลายเด้ เห็นของตายบ่ได้เด้อข่อย อ้าย ดอกกุหลาบข่อยติดบ่ แตกหน่อล่ะ เออ มันก็แตกใบขึ้นมาได้ล่ะ
I already ate it all.
โอเค ว้าว โอเค
Look, I had like 20 and now I've got nothing.
รู้ได้นะลุง ต้นมะกรูด ใบมะกรูด ต้นมะกรูดสั่งมาต้นละ 12 ปอนด์เบิ่งพี่น้อง 12 ปอนด์ ข่อยละเหลือใจหลาย ต้นน้อยๆ หนึ่ง คือต้นบักนาวนี่แหละ บ่หอมเด้ ข่อยหยิกใบลองเบิ่งแหม โอ้ มันต้องการน้ำนะเนี่ย โอ้ย สิเซาปลูกดอกไม้แล้วล่ะพี่น้อง พี่คิดแล้วจ่มให้ข่อยหลายแล้ว ดอกกล้วยไม้ข่อยกำลังออกดอก มันหก เห็นแล้วก็อยากได้ เห็นแล้วก็เหลือโตนเนาะ บ่อยากให้ปล่อยถิ่มไว้เนาะ เห็นว่าก็ได้ มีต้นหนึ่ง เบิ่งเพียงนี่ ข้อยบอกแล้วแหละเมื่อคืนว่าข้อยได้เซาไอ้เฮ็ดสวน ข้อยเครียดแต่แล้ว เพราะข้อยสิว่าจั่งซั้น ข้อยสิอดได้บ่ หิมะเพิ่งละลาย เป็นน้ำแข็งเลยนะ น้ำในกระถาง ขังในกระถางอะ โอ้ย ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดไก่ป่ากัน